สวัสดีครับ รอบนี้จะพามาขึ้นเขาล่องเรือตาหมื่นครับผม นี่ครับนัดกับ นัดกับคนนำทางที่ หน่วยพิทักษ์อุทยาน ที่สลหกบ้านมุงนะครับ ถ้ำเดือนถ้ำถ้ำดาวครับ ส่วนราคาก็ดูในเพจนะครับผม จำนวนกี่คนราคาเท่าไหร่ในเพจแจ้งไว้แล้วครับผมลองดู นี่ครับ ตรงนู้นครับ มาจอดรถตรงนู้น เดี๋ยวไปดูกันครับ ลูกค้าปีนเขาเชิญจอดรถด้านใน นี่ครับ อาบน้ำได้ครับในนี้ครับ มาดูแผนที่คร่าวๆครับ ตอนนี้เราอยู่นี่ครับ แปดร้อยสิบเมตร จุดสตาร์ท สามร้อยเจ็ดสิบห้า จุดที่หนึ่งครับ วิชิตยอดเขา นู่นครับจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง สามสี่ห้าดูเลยครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ ห้า หก สองแค่แสงตะวันสามแค่ทองหลางสี่แค่ผาหินห้าแค่ทางด่วนหก แค่ประตูเมือง เจ็ดโซนหมูกระทะแปดโซนนอแรด นี่ครับ สงสัยกลับทางเดิมนะครับผม พี่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเล่น เอ่อ
ครับ
อันเนี้ยแค่แค่ที่ลูกค้าจองไว้นะ
ครับผม
อ่า
ทองหลางพี่
อ่าทองหลาง
อันนั้นแสงตะวันเปล่า
แล้วก็ อาเซนวัน
อันเดียวกันนะ
อ่าอันนี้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 เป็นแค่ มันจะอยู่ข้างล่างหน่อยนึงอยู่ใกล้ๆต่างล่างมันนิดเดียว
อ๋อ
แล้วก็จุดจุดที่เราเดินมานี่คือจุดที่ทางขึ้นของเรานะ
ครับพี่
เราจะเดินเที่ยวตามจุด ที่ลูกค้า คือ คือลูกค้าไปไหวแค่ไหนแล้วก็ไปแค่นั้นนะ <laughs> อย่าเราอย่าไปฝืนตัวเอง แต่มากลูกค้าไปก็ไปไม่ไกลหรอก เดี๋ยวเราจะไปไปกลับทางเส้นทางเดียวนะ อันนี้คือจุดจุดเริ่มต้นของเรา จากที่นี่ เดินไปแปดร้อยก็ไปถึงจุดทางขึ้น
อ๋อนี่ผมไปผมนอนอันนี้ใช่ไหม
อ่า
ผมก็เอากระเป๋าวางไว้นี่ก่อนแล้วเดินไปนี่อย่างนี้ถูกไหมพี่
ตรงนี้ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกัน
แล้วกลับมาอย่างเงี้ย
มองมองเห็นนะเนี่ย
ไม่ถ้าจะเดินมาตรงเนี้ย
ได้ฮะอ่า ผาหิน อ่านี่ แสงตะวันผาหินจะอยู่ใกล้ๆกัน
อืม
ไกลสุดก็คืออ่าส่วนแองแรดเราแรดมันจะไกลสุด
ครับครับพี่ ได้ได้พี่ขอบคุณมาก
เดี๋ยวขอรูปถ่าย
บ่ายสองสิบห้าครับ นู่นครับธงชาติ ประมาณสิบนาทีครับเดินมาถึงทางขึ้นครับผม เดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงครับทางประมาณนี้ครับผม เริ่มมีบันไดแล้วครับ บันไดเยอะไหมพี่
ห้าบันได
สิบห้าบันไดครับผม
ห้าช่วงประมาณนั้นฮะ
สิบห้าช่วงครับ บันไดสิบห้าอันครับผมเกือบแล้วครับ ประมาณชั่วโมงนึงครับ เชิญครับ
หนูขึ้นหินใหญ่ไม่ได้สักที
ฮะ พานุพานุกร พันพันกร
ครับ
มื้อเย็นเราเมนูอะไรพี่
วันนี้เรามีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกับ
ข้าวเหนียวไก่ทอด
ไก่ทอดส้มตำลาบ
อ่าข้าวเหนียวไก่ทอดไข่ต้มน้ำพริกผัก
ไม่มี อ๋อได้พี่
อ่าเป็นน้ำพริกของยายบัว
ยายบัวคือใครพี่
อ่ายายบัวคือแม่แม่แม่คนทำกับข้าว
คนตะกี้เปล่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
โอเคพี่ขอบคุณมากพี่ อ่ะแล้วมื้อเช้าเราพี่
<laughs> มื้อเช้าเราจะเป็นอ่ามาม่ากับกาแฟ
มาม่ากาแฟมาม่ากี่ห่อพี่
มาม่าคนละหนึ่งถ้วย กาแฟคนละหนึ่งถ้วย
โอเค กาแฟพรุ่งนี้ไม่ต้องเผื่อผมนะพี่ผมไม่กินให้คนอื่นเลย กินแล้วนอนไม่หลับ
โอ้ไม่ต้องกลัวนอนไม่หลับเพราะเรากินตอนเช้า
ไม่ได้พี่ผมนู่นเลยแหละอีกวันเลย
โอ้
คือ ของชาติครับถึงแล้วครับ ส้วมครับเป็นแบบนี้ครับผม นี่แค่อะไรครับพี่อันนี้ อ๋อใกล้ๆกัน แสงตะวันกับทองหลางครับอยู่ใกล้นะครับ แสงตะวันมีหลังคาแล้วนะครับ อัปเกรดครับ <laughs> สองหลังยังไม่มีนะครับ
ฝนตกด้วยตรงนี้ฝนตก
อ๋อเราต้องเดินไปสุดนู่นนะพี่
นู่นนะครับเห็นธงไหมหน่อแรกก็นู่นน่ะ
อ๋อคนละอันกันอุ้ยอันนี้ออกเนี่ย เดี๋ยวจับ ตีลังกา อ๋อเราแค่ตรงนั้นใช่ไหมพี่
แต่ผมจะไปนี่นะ
อ่าอันเนี้ย ช้างด่วน
ครับไปนู่นนะประตูเมืองนู้นตรงนี้
ประตูเมืองอยู่นี่
ครับ
ตรงธงนั้นเรียกว่า
นี่จะแค่แต่แค่ หมูกระทะ
หมูกระทะ
แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นพบรักแล้ว
กบรักแรกนู้นนะอะไรอะไรพี่ธงอะ
นู่นหน่อแรกครับ
หนอแรด
ผมไปนู่นเลยครับ
ประตูเมืองอยู่นี่ใช่ไหมพี่
นี่ครับไป
ไปทางนี้เหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงเนี่ย
ไปลงนี่กันเนี่ย
อืม มีเตาถ่านด้วยหมูกระทะใช่ไหมพี่
ครับ ยังสั่งได้เลยครับหมูกระทะ
<laughs>
ที่กินหมูกระทะสั่งได้
โอ้สวยสวยหลายวิว ครับป้ายป้ายไปข้างล่างแล้วครับผม
นั่นผาหินครับ
ฮะผาหิน
ครับแค่ผาหิน
อืมน่าไปถ่ายรูปอันนู้น ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับ สิบนาทีครับ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินไปตรงธงก่อนขั้นแรก
ตั้งกระเป๋าก่อน
ธงมีสองอันครับ นู่นอีกอันหนึ่งเดี๋ยวพาไป โอ้มืด เดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงครับแค่หมูกระทะ
ถ่ายรูปได้เลย
<laughs> ครับพี่
ตรงนู้นจะเป็นอ่าเก้าอี้พระราชา ที่จะถ่ายรูปมุมนี้
อืม
อ่าแต่เราต้องเดินลัดเลาะลงข้างล่าง แล้วก็มุมถ่ายรูปอีกมุมคือมุมตรงที่มีตักเนี่ย แดงๆ
ไหนพี่
เนี่ยลงลงบันไดไปก็ไปที่มุมตรงแท่นนะ
ไหนแดงๆกันไหน
อ่าแล้วก็ยืนถ่ายมันจะได้มุมนะครับ
อ๋อ และอันนั้นนะมุมนั้นนะพี่อยู่ไหนที่ว่าให้ดูว่าข้างล่างอ่ะ
เอ่ออยู่ตรงนู้นนะตรง ตรงที่ลูกค้าลงมาถ่ายรูปข้างล่าง
ครับ
แต่แต่เขาจะถ่ายอีกมุมหนึ่ง
อ๋อตรงนั้นแหละต้องลงไปอีกใช่ไหม
อ่า อ่า
อ๋อเมื่อกี้ก็ไม่รู้
ที่เราเห็นนี่คือ
อืม
ใกล้ๆเองแต่ว่าเวลาเดินไป
นี่ไกลอ่ะพี่
ไม่เวลาเดินเราเดินเนาะจบจบเราก็ลงมาเราเดิน
เนี่ยนะ
เออเราเดินไป
ไอ้แรดเนี่ยนะ ไหนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่อันนู้นเหรอ
อ่าที่ที่ที่เอ่อที่ผู้ชายยืนอยู่นะ
เสื้อน้ำเงิน
อ่า ใช่ครับลูกค้าว่าใกล้ๆพาเดินไปลูกค้าบ่นเลยนะ เพราะว่าเราเราไปไต่เข้าตรงซอกหินขึ้นไปอีก
อืมต้องวิ่งไปเลยอ่ะ ประมาณนี้ครับ
ข้าจะทานข้าวก่อนไหม
กินเลยก็ได้พี่
ทานข้าวก่อนแล้วค่อยลูกค้าค่อยเดินถ่ายรูป พอดีจังหวะ น่าจะทันพระอาทิตย์ตกพอดี
มื้อเย็นครับ ข้าวเหนียวหมูทอด ไก่ต้ม น้ำพริกผัก อันนี้แค่หมูกระทะครับ หกโมงแล้วครับเดี๋ยวเดินลงไปนอนนู่นเดี๋ยวมืดเดินยากครับ อาหารเช้าครับ เรียกแค่เลยนะครับ ผาหิน แค่ผาหินครับผม ปุ๊บเป็นอย่างนี้ครับสวยครับ
เป็นส่วนตัวเลยนะ
อืม เจ็ดโมงสี่สิบห้าครับเดี๋ยวกลับไปก็เดินลงครับผม เก้าโมงครับเก้าโมงลงแล้วครับผม เจอกันใหม่ครับ